สบายดีทุกคนสบายดีบรรยากาศยามค่ายแรงของมื่อวันอังคารนวันที่สิบสองนั่นเองเป็นอีกมือ้อนึงเนาะที่หลายคนกําลังจะเดินทางกลับบ้านเกิดทินหานตัวเองเนาะมื้อน,นี้ค่อยมายืนอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารสายใต้แล้วก็ผู้โดยสารระหว่างประเทศเนะาะจะพาทุกคนเนาะมาเบิ่งบรรยากาศยามค่ายแรงแบบนี้ตอนแรงที่หลายคนเนาะกาลังจะวุ่นวายนการจองปี้แล้วก็ซื้อปี้ คพื่อจะเดินทางกลับทินหานบ้านเกิดของตัวเองนั่นเองเ,องเนาะทุ่บริเวณที่คอยอยืนอยู่นี่ก็คือจะเป็นบ่อนจอดรถใหญ่ของด้านหน้าของสถานีผู้โดยสารสายใต้เนาะที่ตั้งอยู่ถนน450ปีกับ,บรบได้ไก่จากสถานีารถไฟแล้วจีนลายเป็นไดเนาะห้างกันประมาณ2กิโลกับแมนฮอดแล้วเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเข้าไปบึงบรรยากาศภายด้ใน,นของสถานีกันว่าจะมีภาพบรรยากาศเป็นร้อยใดและมีผู้คนหลายซ้ำใดนาอที่จะเดินทางไปทั้งใต้ของเราเขานะนับตั้งแต่อาบริคําไซคํามวนสวรรณ์นาคิซีโกงสารวันอ่าอปากอาจำประซักอัตปือไปเลยเนาะเมนสายใต้เลยเนาะแมนจะมาอยู่ที่สถานีดังกล่าวนี่ถ้าว่าผู้ใดเนาะจะมาสถานีดังกล่าวนี่ก็มาเส,ส้นทาง150ป,ปีเนาะจะอยู่ฝั่งทางกัม ้า้มือจะเป็นตึกอาคารสีส้มๆอยู่เนาะเพราะว่าอาคารตัวน,นี้แมนเป็นอาคารที่อาคารตัวไม่เนาะอาคารตัวไม่แต่ว่าเพิ่นกับนำไส้มาหลายปีแล้วเลวนะเนาะอันนี้ก็คือจะแมนเป็นภาพบรรยากาศอยู่ส่วนทางด้านหน้าเนาะเพราะว่าตอนนี้กัแมนเป็นเวลา19้าโมงฝ่ายแล้วเนาะหลายๆคนกัเริ่มจะเข้ามาที่สถา,านีเป็นที่ห้อยแล้วเนาะบางคนกัจับจองปี้แล้วก็ได้เดินทางมาเป็นที่ห้อยแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปด้านในเนาะเพราะว่ามีบางคนกับเพื่อนจะให้พี่ให้น้องมาส่งเนาะและบางคนก็จะเดินทางมาอ,งอ,งนะอีกนัเอีกเนาะอ่าทางด้านหน้าอาจจะมืดหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าไฟเป็นกระใต้อยู่เนาะแต่ว่าอาจจะมืดๆอยู่หน่อยหนึ่งเนาะแต่ว่าอันนี้เขาเข้ามาทางด้านในสถานีแล้วจะพาทุกคนมาเบิกเนาะว่าแต่ละจุดจะเปลี่ยนแนวไดนแต่นี่ก็คือจะเปลี่ยนส่วนทางด้านหน้าของสถานีเนาะก็จะเห็นว่า มีจะมีทางแลนเข้ามาเนาะหาว่ามีหลใหไงเนาะเข้ามานี่แล้วมันจะว่าปัจจุบันนี้แม่เพ็นเนบริษัขึ้นเนาะเพราะว่ามันจะยุ่งยากสําหรับผู้ที่ผู้คนเนาะที่เข้ามาจุดนี้แล้วทางด้านหน้าเองเนาะ่นก็นจะมีเป็นตู้ ATM อตู้ ATM เอมไว้ให้เขากดเงินต่งตางเนาะอยู่นี่ด้านหน้านสถานีนี่ก็จะมีของธนาคารการค้าอินโดจีนและก็รลาวเวียนแบงค์แต่ว่าและเขาสามารถเชื่อมโยงเข้ากักนไนด้ดนะ้ในหลายธนาคาร อันนี้ก็ไม่เป็นเวลา19โมงป่ายสาวแล้วนะสาวอีก2ช้สองทีนี่แหละเนาะเพราะว่ารถที่จะเดินทางไปทางภาคใต้นี่เนาะจะเป็นรถนี่จะมีรถนั่งแล้วก็รถนอนเนาะรถนอนแบบ VIP อย่าังสีเพราะว่ามื้อน,นี้เป็นมื้อวันที่12เนาะก่อยจะเดินทางไปที่สารววันและวันที่14จะเดินทางไปปักเซเนาะเพราะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวลาวใต้นั่นเองนะเองนาะฝากทุกคนที่ตามผลงานกันตื่เด้นจะพาทุกคนไปชมใน ชุดใดของลาวใต้เนาะแต่ว่านี้ก็คือจะเป็นส่วนของของสถานีเนาะสถานีผู้โดยสารสายผู้โดยสารสายไต้เนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ส่วนทางด้านหน้าจะพาทุกคนเข้าไปดนทางด้านในเนาะก่อนที่เขาจะเข้าไปก็มีการวัดอุณหภูมิกันก่อนเนาะพออยู่ด้านในของสถานีนี้เนาะมันก็จะมีเป็นแบบปองขายของของสถานีเองเนาะ แล้วอาจะมีเป็นของบริษัทต่างๆเนาะบริษัททัวร์ต่างๆบริษัทบริการต่างๆนะเพราะว่าจะเป็นของบริษัทขนส่งออกสารจิตประสงค์ยอดนิยมบอเนาะแสงแสงเจริญรถเตียงนอนเองเช่นกัมีหลายบริษัทนุทีบริการมาถึงมีทั้งมดกับมียูซาวเก้าปองบริการนะแล้วก็มีหลายบริษัทเนาะถ้าว่าเขาเข้ามาแล้วเขาก็มานั่งรอถ่ายอยู่จุดนี้ได้เนาะรอถ่ายก่อนเอามาซื้อปี้แล้วก็รอถ่ายขึ้นรถหรือว่าจะไปถ่ายอยู่ส่วนทางด้านหลังก็ได้เนาะ แต่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งทางด้านนี้นับเป็นหนึ่งจุดฮอตลีกซิปแมนเป็ี่ยนรถระหว่างประเทศเนาะก็คือผ่าลงทางใต้มกระแมนไปทางเวียดนามเนาะอันนี้จะแมนเป็นคลองขายปีของสถานนี้เนาะสี่สิบสองนี่เวลาเขามีมาสอบถามมาซื้ออยู่นี่เนาะ,ะเดี๋ยวาพาทุกคนมาย่างเบิองก็เตือครับราบริษัทเนาะ,ะนี่จะแมนเป็นบริษัทของขนส่งโดยสารจิตจิตประสงค์ยอดนินยมเนาะ,ะอาจจะแมนเวิ่งจันทร์สวัณวิ่งจันทร์ปากเซอันนี้เนาะ,ะจะแมนสายใต้โดยเฉพาะเลย เราก็จะมีหลายหบริษัทนั้อยู่นี่อ่าอันนี้พักเจ้าอีกน้องกาแมนได้จองได้จองปี่เตะเศ้าๆคุณเนาะได้เพีย่เพราะห่ากับเอาปี้เนาะเพราะว่าพระคุณจ่ากำหนดก่อนหนึ่งสมมงเนาะก่อนที่รถจะออกให้มาเอาปี้บนลสั้นเฮากับปี้ของเฮาก็จะเป็นปี้ตายเนาะก็เลยต้องเฝ้ามาเอาปี้พอออกเหมือนซาในน้องมือนี้เนาะอันนี้นอกจากนั้นพายด้านสถานีเขายางมาทางนี้ก็ได้เนาะเข้ามาทางด้านนี้แล้วอันนี้ก็คือจะเป็นซูเปอร์มาคิร์เก็ตเนาะเป็นบอนขายเครื่องอุปโภคขายหฮา ใช้เอาเวลาขึ้นรถไปเนาะอาจจะเพราะว่าเดินการเดินทางนี่เนาะมันก็แมนใช้เวลาหลายชั่วโมงได้เนาะถ้าว่าเพราะว่าเพิ่นออกนี่เนี่ยออกตั้งแต่8ปดโมงสาเนาะส่วนหลายรถจะเ,เดินทาง8ปดโมงสาเป็นรถเตียงนอนจังสิ่ก็บจมัมแยนฮอดพุ่นก็บจมัมแยนตอนเช้ากูเอนเช้าของมื้อใหม่เนาะถ้าว่าเป็นมื้อวันที่12ฮอดพุ่นก็ต้องเป็นมื้อวันที่13นี่ส่วนทางด้านหลังก็จะประมาณนี้เนาะแกจะมีเป็นห้างขายเครื่องห้างขายกระเป๋าห้างขายเสื้อผ้า,าต่างๆ ก็มีบ่อนั่งให้เขานั่งร้อถ่านอยู่ทางด้นลุมนลมนงมก็นอกจากนี้เนาะก็ยังจะมีสถานีทางเหนือสถานีทางใต้เนาะ แต่ว่าสถานีผู้โดยสารทั้งาสายเหนือเนาะก็จะเมนยูอีกบ่อหนึ่งตั้งหากเนาะจะเมนยูทางที่เขาจะไปดวงนาะโซกออกไปทางหนองแตงพุนะ่นเนาะเส้นทางได้ที่13 mm hmm. เหนือแถวๆพุนะ่นเนาะแต่ว่าอันนี้เม็นสายใต้จะเมนยูจุดนี oh. ้หลังจากเขาซื้อปี้แล้วเขากลมาทางตึก,การางออกมาทางด้านนี้ okay. Okay. ทุกคนมาหลายเนาะหลายทีเดียรอบจะพาทุกคนยางไปบึงชุดนี้อากาศจะพาทุกคนยางเลาะเบิึงเนาะก็กล้าหน้าแล้วก็ถึงเจ้าของรถบอนนี่กับสูงห้าตู้แซ่เนาะจะถ่ายตามตามเลยเกี่ยวกับรถหน้าก็จะเป็นยางย้ายเกี่ยอกับท่าท้ายเลยของฝากหรือว่าของกินก็ได้อยู่นี่แค่กันเนาะเอ่อประดานอีกหนึ่งเนาะถึงเจ้าของรถเนาะรถเกีงร์รถหมายเลขทะเบียนสูงห้า ส่วนงงนี้ก็มีด้วยกันเพื่อเขาอาจจะซื้อไปฝา,ฝ,าฝ,าฝากฝากตอนอะไรกันเนะญญาะอาจจะเป็นคอจีคอจีปาร์ตี้บอลหรือว่าคอจีนี่หนังหลบหนังยำเนาะแบบนี้ก็มีขายเพราะว่าเป็นการบริการครบเลยเนาะเพราะว่าทุกๆสาทุกทุกสาทุก ทุกสถานีเนาะว่าจะอยู่นครหลวงวิจฉาเนาะหรือว่าจะอยู่สถานีของตางแขวงเนาะก็คือจะมีบรรยากาศแบบนี้หละเนาะในเมื่อที่มีเทศกาลแบบนี้ผู้คนก็จะแบบหลายเป็นปกติแลวเนาะหลายกว่าปกติเลยเมื่อนี้เป็นเมื่อวันที่12เองเนาะเพราะว่าเมื่อื่นเป็นวันที่2 3แท่เมื่อส่งการเท้่ยงเนาะแมงคือเมื่อวันที่14แต่ว่าหลายคนก็จะเริมกลับไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่อซืนก็เลยเนาะก็เริ่มพนย้อยกันกลับไปแล้วหลายคนเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนย่างไปเบิ้งอาบอลล้อถาขึ้นรถดเนาะบอนที่รถจอดลอด้อถาภูโดยสารขึ้นมันจะเป็นเท่าไหนจะเป็นวุ่นๆกันน,น่อยนหนึ่งสถานีนี่ก็ใหญ่พอสมควรนั่นแหละร,รถจะมมาเทียบทาอยู่ด้านนี้ อยู่อาคารของบี้นี่เนาะอาคารบีนำมัจะมีบีหนึ่งไล่ไปเลยเลยเนาะจะไปปากเซจื้ง่างยๆเนาะรดแต่ละคันกจ็จะมีบอกเลยว่าเขาจะไปใส่กัใส่ <S 2> <S 2> ทุกคนเนาะเอาก็ต้องป้องกันตัวเองแน่นอนระมัดระวังใส่ผ้าปิดปากดัน ึงข้างเลยนี่น้องจะเป็นบอลล้อท่าอาจจะออกต่อนแรงกับจะเมฮายูนี่ดับเบิ้ลเลยเนาะไอเซ่กง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเบึงตี้รถข่อยก่อนนะเพราะว่าไปต้องการชุดนี้ไปต้องการ3คนดิเดี๋ยว่อยซื้อ3คนแต่ว่าู้ว่ารถของข่อยมันจอดอยู่ใส่นอบริษัทอันที่ข่อยซื้อนี่จะเป็นคิจประ่อส่งเนาะเพราะว่าอยู่นี่แหละเนบะรริษัทที่ได้ภาพยอดนิยมที่แทกเนาะคือแมนบริษัทคิดประ่ส่งมันยอนิยมเป็นบริษัทที่หลายๆคนเลือกที่จะใส่บริการในการเดินทางไปต่างๆเนาะโอ้รู้สึกว่าปีนี้หลายๆคนนี่ก็จะเดินทางกลับบ้านกันหลายกับาปกติีเนาะ ขนาดเมื่อวานนี้เนาะข่อยก็ได้พาทุกคนเนาะไปเบิ่งอ่ายอยู่ที่อันบริษัทอ่าอยู่ที่สถานีรถไฟลาดจีนแล้วก็คือนะฮะหลวงเนาะครับคู่บอกลหลายๆเลยเนะาะผู้คนกนะันเนาะมานอนถ่าซื้อปี้กับปุ้มอ่น้หน่อยๆเนาะแต่ว่ามื่อนี้จะพาทุกคนเดินทางได้เนาะแล้วก็มาอยู่ที่สถานีผู้โดยสารสายใต้เนาะเป็นสถานีนรถขนส่งโดยสารเนาะรถจะออกตอน8ปดโมงเนาะ8ปดโมงศูนย์แบบนี้เนาะจะได้ปี้แบบนี้แล้วกับถ้เบียนรถบกศูนย์เนาะของบริษัทสีทอนฟอกประเสริฐเนาะ เดี๋ยวไปซอกกันเนาะเดี๋ยวยางไปซอกรถบนกอนแล้วจึงสิพาทุกคนอาไปทางนี้ก,ก็กอนกอนเนาะไปด้านนี้กันก่อนแล้วจึงจะพาทุกคนยางอ,อก็ไปอีกฝากด้านหนึ่งก็คือขาออกเขาจะยางบนขาเข่าก่อนเนาะนอกจากนั้นนราอยู่นี่เพื่อนกันอย่างนี้เป็นห้องแถวเนาะให้เขาอันมา้านอนหรือว่าเขาว่าอันพักอะพักไไนะอะไรเนาะาะว่ายีฟ้าขังํำนั่นเนาะมื้อนี้คอยออกคืออนคำนาะเลยเลยพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศตางคำแบบนี้ พี่ออกมาตอน6โมงแล้วเน,ะนาะวาันนี้ติดภารกิจนิดหน่อยหนึ่งออกมาโบทาณใครได้ว่าค่อยได้จองปีเอาไว้ไปเี่ยบห้อยแล้วเนาะท่านโบได้จ่องปีนี่โบได้ปไปอีหลีเนาะสุดนี้ก็คือตั้งใจเอาไว้ว่าจะพาทุกคนมาไปที่เยาวลาวใต้น้องกันเนาะนบรรยากาศเราจะเห็นเลยว่าบริษัทจำปลาซักเนาะอัจฝืดลายลายเลีลล้ยงไปเลยโอ้ห้อนหลายเนาะอยู่วันนี้เสียงน้อง กระทึกนึกนองเลยอนี้จะเป็นบริษัทคิจวัตรส่งเนี่เต็มเมื่อข่อยมาจองเลยนาะมาจองของบริษัทคิจวัตรส่งแล้วจองบอทัน,นทก็เบิก่อนเลยบรได้ไปเลยได้มาอ่าเลยมาได้ของบริษัทสี่ทอนวงประเสริฐแทนเนาะบอกกอตอนนี้แวยเนี่ยข่อยมายางซอกรถข่อยอยู่เนาะไปน้องกนนะันสามคนเนาะมีอินยุ่สามปีเลยเนาะจะเดินทางไปน้องกันสามคน รถเตียงนอนพิเศษคิดประสงค์นี่คิดประสงค์ยอดนิยมนี่จะโอ้ใจค่อยอยากขี่รถคิดประสงค์ยอดนิยมเพลินเนาะเพราะว่าผ่านมากะเคยเดินทางับเพิ่นกะรู้สึกว่าอโอเคเนาะโอเคแต่ว่าหลายบริษัทกะคือกันแลนะ้วเนาะแต่ว่าเรื่องความนิยมของเขาเองนะเขาเลือกซีนีมอย่าเป็นว่าไรเนานะนี่สิเอาเวลารถมาค่ะเขาจะเข้ามาทางด้านนี้เนาะเข้ามาฝ่ายทางกรามด้านนี้ คือพาทุกคนออกมาเพราที่นีนะ่คือด้านนี้แหละนีน่คือบรรยากาศเลยสดๆเลยเนาะของพื้นวันที่1ิบสองแ้เดี๋ยวจะพาทุกคนยางออกไปฝากขาออกเนาะฝากด้านรถออกรถเข่ารถออกรถเข่ารถออกนะ อ่าข่อยได้บอนนั่ง B11 B12 อเลย b ี3ิบเลย B16 เนาะมี2อบะอยู่ใส่เนาะรถไฟนี่เนาะรถที่ข่อยซิไปนี่เนาะตอนนี้อันนี้เป็นรถธรรมดาเนาะอันนี้เป็นรถรถเตียงเนาะอ่านั่งธรรมดาเนาะ อันนะี้ทราแดดเนาะเซฟโฟนเมืองกินนกขหลวงนอกจากนันะ้นเนาะก็จะมีแบบเขาสามารถฝากเครื่องเนาะทานอ่ารถเมล์นี่ไปได้เนาะเป็นโรงสถานี้ต่างๆเนาะอาจจะฝากเป็นเครื่องของขนาดใหญ่ชนะ่น เขาก็มาฝากอยู่สถานีนี้ไปเนาะโอ้คนน้องปะน้องยี่ดีเนาะอันนี้จะเป็นเครื่องที่ขเขาจะฝากเนาะฝากน้ำรถเมล์ไปฝากน้ำรถขนส่งไปเนาะเป็นเครื่องขนาดใหญ่อาจจเขาอาจจะ แต่ว่ายุราเขาก็มีนนขนส่งเหมือนกิดเนาะบอกว่าจะมีบริการขนส่งของอนุสิทธิ์หุ่งอารุณแล้วก็บริษัทต่างๆเนาะก็มีขึ้นกันเนาะแต่ว่าบางเาาาจจทื่เนาะอาจมันอาจจะโบสถวอ่านมันอาจจะบริเวณจุดเป้าหมายที่เขาอยากจะฝากไว้เนาะอันนี้จะเป็นปินโซนของเอเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนยางไปเบิ่งจุดนี้เนาะเพราะว่ามาีผู้หนึ่งเนาะคนคอมเมนต์เราว่าพาไปเบิ่งสถานีอ่า ผู้โดยสารสายใต้เนี่ยเบิ่งแบบละเอียดนะเอ้าแบบละเอียดเลยได้เนาะอันนี้ก็คือสิพายางรองแบบละเอียดเลยมาเบิ่งนะในช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้อันนี้จะเป็นของรถเมย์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 เด้อไข่ซ้อป่ะเนาะ050570575มาๆก่อน จโอเคก็เนาะเพราะว่าเขาก็ได้อุ่นใจนะคันเขาได้มาฮอดก่อนแล้วก็ได้มาจองดีกว่าตัวอุ่นใจรถแต่ลรคันเนาะคนก็จะมาเทียบพาคาใช่เนาะอันนี้จะเป็น,ปนโซนของ A เนาะโซน A อเมื่อกี้นี่พาทุกคนไปนเบิ่งโซน B มาแล้ว แล้วนอกจากนั้นเนาะก็จะมีเป็นห้านอาหารตามสั่งกับมีคือขันเนาะนี่นี่ห้านอาหารตามสั่งอย่างยูชซททางด้านนี้เราสามารถมากินข่าก้อนการเดินทางก็ได้หรือว่าเขาเดินทางมาตอนเศร้าอยากไม่กินเข่าก่อนก็มาได้เนาะห้านอาหารตามสั่งกับยูชุดนี้ก็จะมีเข้าหมูแดงเข่ากะเพราข้าผัดไก่มีเฝอมีลาบมีทุกอย่างอะไรเนาะอาหารแบบบ้านๆเขาก็มีหลายเนาะ อันนี้ก็คือจะเบ่งภาพบรรยากาศโดยรวมแล้วเนาะทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบ่งอตอนที่ข่อยขึ้นรถอีกตื่นไปเนาะว่ารถข่อยมันจะมีบนอานอนบนนางเป็นยนะ้ยวใดเนาะอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมเนาะเก็บภาพบรรยากาศโดยรวมให้ทุกคนได้เห็นกันก็จะเป็นระยะประมาณนี้เด้อทุกคนอ่านี่ก็คือบรรยากาศเนาะของในช่วงเทศกาลแบบนี้